เอา สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงทุกๆท่าน เอา มื้อนี้พ่อวง น้องตู่ แม่ใสก็ได้มาขึ้นฮ้านใหม่ของพ่อหวันแม่น้อยพี่น้องเอ้ย สบายดีแม่ใส
สบายดี
สบายดี สบายดี อ๋อ ขึ้นฮ้านใหม่ของเพิ่นเนาะ นี่เด้พี่น้อง เพิ่นก็วางแผงขายเครื่อง หมากไม้เก้าอย่างขึ้นฮ้านใหม่ของเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นทำพิธีตั้งแต่เช้าพุ้นแหละ ต่อไปก็แม่นสิแม่นการเลี้ยงแขกที่ฮับเชิญพี่น้อง สบายดีน้องตู่ <laughs> น้องตู่เพิ่นก็จับติดตามมาตลอด ได้มาขึ้นฮ้านใหม่ของแม่น้อยพ่อหวันนำพ่อมื้อนี้ก็เด่น สบายดี <laughs> คู่คน
สบายดี สบายดี
สบายดี สบายดี เอากันนะ สบายดี
โอ้ย เห็นกับตาย
โอเค ทางหลังบ้านเฮือนครัวก็มีแม่ครัวกำลังห้างหางกะเกียมอาหารกัน สบายดีทุกคน สบายดีแม่ครัว สบายดี ปาดโธ่ สบายดีลูกละ กำลังห้างหางกะเกียมพาข้าวพาปลาไปตั้ง ไป สบายดีแม่มอน มาแต่เช้าพุ้นบ่ มาก่อนหมู่เลย ดี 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 สบายดีแม่แป้ง แม่แป้ง แม่แป้ง
ว่าน้ำนี่ไปลอยแท้เนาะ นี่เนาะ
โอ้ ปล่อยลอยแท้ละบ่ เอา เดี๋ยวนี้กะ ต่างคนก็ต่างมาอบอุ่นสนับสนุนพี่น้อง ในฮ้านใหม่ของเพิ่น ว่าผู้ซื้อขนม ผู้ซื้อนมช่วย ลูกค้าเต็มฮ้าน ลูกค้าเต็มฮ้าน น้องตู่ก็สนับสนุนหยังเนาะ น้องตู่นี่เนาะ สนับสนุนหยังเนาะ <laughs> เจ้าของฮ้านมันก็ยิ้มเปิ้นตั้งแต่เช้าเนาะ นางนัดเนาะ <laughs> ซื้อ แม่ใส่มันก็สิซื้ออัน กล่องละ 2-3 พันกีบพี่น้อง
นี่บ่ขาไก่ นี่เนาะ นี่เนาะ
บ๊ายบาย พร แม่ใส่อุดหนุนยังใหญ่เลยแม่ใส่เนี่ย
3 หน่วย 5,000 ไข่น่ะ
โอเค
มันแม่ไซเพิ่นซื้อซอยหลายๆเลยนี่
<laughs>
ต้อง
เดินไปซื้อแต่ว่าสิแวะตลาด
เอาอุดหนุน สนับสนุน พี่น้องเอ้ยได้ไปได้มากลับมาแว่ห้านอันแม่น้อยเด้อพี่น้องเด้ออยู่แคมทางเส้นทางเลขที่ 13พี่น้อง
โอ้ยมามามา
นี่
ซื้อพอยล่างถ้วย
มีครบเยื่องมีครบเยื่องมีทุกสิ่งทุกอย่าง
อันนี้อันละพันเลย
มีทุกอย่างมีทุกอย่างมาได้เลย
อัน 2,000 น่ะล่ะฮะ
สี่
เนาะเอา ได้ 10เด้อ 10ใส่7เป็น 17
1,100 ขนมหมดเด้อ
19
ได้มีขนม
21 21มาใส่10เป็น 31
อุดหนุน 31,000 แต่เต็มสองถุงยาง พี่น้องเอ้ย
เอาไว้ในโลด
กันถือว่า
โต๊ะ
แน่
ขอบใจ
แม่ค้าใจดีลดให้ 1,000
นมนมเดี๋ยวเมียนกินนม
คำคูณเด้อคำคูณเด้อน้องตู่เอามาตื่มมาสนับสนุนห้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ต่อยอด
ต่อยอดให้เพิ่นเด้อดีเด้อต่อยอดเด้อ
มาต่อยอดเนาะ
ต่อยอดต่อยอด
นี่
เจมอนนี่เอาอย่างเนาะอุดหนุนอย่างเนาะมื้อนี้นะ ไวตามิว
แกต้องกินแบบนี้
งามงามคนแต่งตัวมาเลย
งามเลย
งามเลยงาม
เงินลานตู่เพิ่นน้องตู่ย่อง งามงามมาสั่น
เอาสองอันเลยบ่เนี่ยน้ำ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 พี่น้องเลย
<laughs>
ตกมาเลย
ตกมันตกมันแต่เช้า
กำมันยังบ่เต็มดอกยังอะไรอยู่
กินดูดกับใครเนี่ยนะ
นะซื้อนมต้องแถมของอันทอดูด แถมทอดูดเด้อพี่น้องเด้อเจน้อยเพิ่นใจดี มีของแถมให้โลดเพิ่นว่านะ
ยังไม่ได้นอนอะไร
คนโอ้ยได้กินนมแล้วฟ้อนแยะได้เลยเด้นี่นะ
นอนตา
ມ່ວນ.
ເຫັນຜູ້ຊາຍນອນຫງາຍ ລະວ່າຊິບາຍໃຫ້ມັນແລ້ວ ລະວ່າຊິບາຍໃຫ້ມັນແລ້ວ.
ໂອ້ ໝໍລຳເກົ່າເດີນີ້ພີ່ນ້ອງເດີ. ມ່ວນ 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 ມ່ວນ.
ມ່ວນບໍ່ພີ່ນ້ອງ?
ຫາກະດູດໄດ້ສອງຄຳ ສຽງລຳໄດ້ແລ້ວ. ໝົດກວດນີ້ຫ້ວຍ ຍັນ
ດຽວຊິແມ່ມອນຊິຈັດໃຫ້ເດີ.
ຖ່າຍຮູບນຳແດ່ແມ່ມອນ ເພິ່ນວ່ານະ. ຢາກຖ່າຍຮູບນຳຄົນງາມ. <laughs> ນ້ອງຕູ້ເພິ່ນກໍຢາກຖ່າຍຮູບນຳແມ່ມອນ ເພິ່ນວ່າ. ມື້ວານນີ້ກໍໄດ້ມາພົບເພິ່ນຢູ່ເຮືອນໂອນໃຫຍ່ເນາະ ແລ້ວກໍມື້ນີ້ກໍມາພົບຢູ່ເຮືອນແມ່ນ້ອຍອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນີ້ແຫຼະເນາະ ພີ່ນ້ອງຮັກແພງກັນ ມີຫຍັງກໍຮອດກໍເຖິງກັນວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງ.
ຖ່າຍແລ້ວບໍ່ລະ?
ຖ່າຍແລ້ວ.
ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາ.
ເຮງໆ ເຮງໆ ເຮງໆ.
ເອົາ ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານເດີ ລວຍໆ ເຮັງໆ ຕະຫຼອດໄປ.
ບາຍບາຍ.
ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງຕູ້ພໍ່ວົງຂໍລາໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ລາໄປກ່ອນເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ.
ຂໍຝາກເດີພີ່ນ້ອງ ຝາກກົດໄລກົດແຊຊ່ອງນ້ອງຕູ້ພໍ່ວົງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແລະຂໍຝາກຊ່ອງນ້ອງນ້ຳຄິງຍາຍໝອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍ.
ນ້ອງຕູ້ປ່ຽນຊ່ອງໃໝ່ແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ປ່ຽນຊື່ໃໝ່ ເປັນອັນຄອບຄົວນ້ອງຕູ້ ຄອບຄົວສາວຕູ້ເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄອບຄົວສາວຕູ້
ຄອບຄົວສາວຕູ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເອົາ ຂໍຄວາມສຸກໂຊກດີຈົ່ງເກີດມີແກ່ທຸກໆທ່ານ. ເອົາ ໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.